พาไปทำบุญไหว้พระที่วัดระฆังโฆสิตาราม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ วัดระฆังโฆสิตารามตั้งอยู่แขวงศิริราช เขต Bangkok น้อย กรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่ ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงสร้างพระราชวังใกล้วัดบางหว้าใหญ่ และโปรดเกล้าให้เป็นพระอารามหลวง เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชที่เรารู้จักกันดีนั่นก็คือ สมเด็จพระพุฒจารย์โตพรหมรังสี ท่านนั้นได้เป็นพระสังฆราชในสมัยรัชกาลที่สี่ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช วัดนี้อยู่ในพระอุปถัมภ์ของเจ้านายวังหลัง นั่นก็คือ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี หรือพี่สาวของรัชกาลที่หนึ่ง ได้ทรงร่วมกันบูรณปฏิสังขรณ์วัดนี้ขึ้นมาพระประธานยิ้มรับฟ้า พระประธานองค์นี้ได้รับการยกย่องว่างดงามมาก ครั้งหนึ่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาถวายผ้าพระกฐินที่วัดนี้ ได้มีพระราชดำรัสแก่ผู้มาเข้าเฝ้า ท่านกล่าวว่า ไปไหนมาไหนไม่เหมือนมาวัดระฆัง พอเข้าประตูโบสถ์พระประธานยิ้มรับฟ้าทุกที และในรัชกาลที่หนึ่ง และพี่สาวองค์โตของท่านก็ได้ร่วมกันสร้างพระปาง ได้รับการยกย่องจากสมเด็จเจ้าพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ว่า เป็นพระปางที่ถูกแบบที่สุดในประเทศไทย พระปางองค์นี้จัดเป็นพระปางแบบสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ยุคต้น เดี๋ยวพาไปดูที่มาของชื่อวัดระฆังกันค่ะ ที่มาของชื่อวัดระฆังก็คือ ในรัชกาลที่หนึ่งและพี่สาวของท่านที่ได้เป็นพระอุปถัมภ์ในการบูรณะวัดนี้ ได้ขุดพบระฆังหนึ่งลูกที่วัดนี้ และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม โดยท่านทรงสร้างระฆังชดเชยให้วัดบางหว้าใหญ่ห้าลูกด้วยกัน และนี่ก็คือที่มาของชื่อวัดระฆัง พามาเดินดูรอบๆพระอุโบสถกันค่ะคุณผู้ชม ที่หน้าบันก็จะจำหลักลายพระนารายณ์ทรงครุฑ ประดับลายกนกปิดทองอย่างปราณีตเลยค่ะ ในส่วนของหลังคาก็จะเป็นหลังคารถสามชั้น มีช่อฟ้าใบละกาหางหงส์และคันทวยสลักเสรา ซึ่งจะเป็นลักษณะของวัดในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญและเป็นวัดที่สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ